ลิ้นชัก IKEA ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเนี่ยติดลงแผงครัวปูนตรงๆได้เลยไหมโดยไม่ใช้กล่องโครงไม้ particle คำตอบคือได้ครับ แต่ต้องวางแผนตั้งแต่แรกว่าเราจะใช้แผงปูนกั้นให้เว้นช่องพอดีกับลิ้นชักของ IKEA เช่น ถ้าจะใช้ลิ้นชักหน้าบาน 60 เซนติเมตรต้องเว้นช่องไว้แค่ 56.4 เซนติเมตรเพราะไม่ต้องเผื่อความหนาของโครง particle แล้ว และพอเราเอาหน้าบาน 60 เซนติเมตรไปติด มันจะปิดขอบหนาๆของครัวปูนได้พอดี และก็ดูเหมือนบานสวยเรียบไม่เห็นแผงเลยครับ ผมลอง mock-up มาให้ดู 3 ขนาดเลย 60 เซนติเมตร 40 เซนติเมตร 30 เซนติเมตร สวยสมดุล ซ้ายขวาบนล่างดู grand แบบไม่ต้องกลัวปลวก และไม่ต้องกลัวชื้น อยากรู้เทคนิคและแท็กติกทั้งหมดไปดูคลิปเต็มที่ YouTube @PhromAke นะครับ สั่งเฮเฟเล่ราคาพิเศษ พร้อมแนะนำเทคนิคแท็กติกต่างๆ หรือสั่งผลิตเฟอร์นิเจอร์แบบเฉพาะตัวทักมานะครับ Line @powerlift